Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย
ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการของคนรักรถ Carlover Review นะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับของใหม่สดๆ ร้อนๆนะครับเพิ่งเปิดตัวกันไปนะครับ แล้วก็เจ้ารุ่นพี่ของเขานะครับ ก็ทำยอดขายถล่มทลายในเมืองไทยกันไปแล้วนะครับ นี่นะครับเราอยู่กับเจ้า Haval Jolion นะครับ ซึ่งเป็น SUV B segment นะครับ ก็เป็นแบรนด์ของ Haval นะครับที่มาจาก Great Wall Motor นั่นเองนะครับ ภายนอกก็ดูสวยนะครับ แล้วก็ดูแปลกใหม่ดีนะครับ แล้วก็ภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปชม อีกอย่างหนึ่งก็คือการขับขี่จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราเดินทางไปเขาใหญ่กับเครื่องยนต์ที่เป็น HYBRID นะครับ การทำงานควบคู่ระหว่างเครื่องยนต์สันดาปกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันครับ มาเริ่มจากภายนอกกันก่อนนะครับ ถ้าดูเผินๆนะครับ ก็จะไม่แตกต่างกับ H6 เท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ก็จะย่อขนาดกันลงมานะครับกับเจ้า Jolion นะครับ เห็นด้วยชัดเจนก็คือกระจังหน้านะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Star Matrix นะครับ แล้วก็มีโลโก้ที่เป็นยี่ห้อของเขาเองก็คือ Haval ชัดเจนนะครับใหญ่โตนะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นกล่องยื่นออกมานะครับ แล้วก็ตัวกระจังเองจริงๆก็เป็นลักษณะที่เป็นนูนออกมานะครับ นูนโค้งออกมานะครับ ลวดลายต่างๆ ในกรอบก็จะใช้เป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมเข้ามา แล้วก็ใต้โลโก้เองนี่มีกล้อง 360 องศามาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเรดาร์อยู่ต่ำมาที่ไฟกันบ้างนะครับ ตัวไฟเองนะครับก็เป็น Full LED Headlamp นะครับ เป็นการจัดเรียงที่สวยงามครับ ก็มี 3 ดวงนะครับ แล้วก็รวมถึง Daytime Running Light นะครับ ก็จะเป็นลากยาวเลย แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ก็ให้ความแปลกตาด้วยนะครับ ก็ไฟเลี้ยวเท่ากับมือผมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยก็มีเซ็นเซอร์ให้มาถึง 6 จุดเลยนะครับ ก็นับตั้งแต่ด้านข้างนะครับ 1 จุด 2 ข้างเลย และด้านหน้าอีก 4 จุด มาที่ล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นไซส์ที่เขาให้มานะครับ ก็ตัว Ultra นะครับ ก็จะเป็นขนาด 18 นะครับ ก็ให้ยางมาไซส์ 2 2 5 55 18 นะครับ ในส่วนของตัวถังเองนะครับ ในการออกแบบต่างๆนะครับ ก็จะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ ก็คือ GWM Lemon นะครับ ก็คือเป็น modular ในการออกแบบของ Great Wall Motor เองนะครับ กระจกข้างก็มีกล้องมาให้เช่นกันนะครับ 360 องศา ส่วนในส่วนของตัวกระจกมองข้างเองก็มี blind spot มาให้ ในส่วนของด้านข้างเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายที่คมแล้วนะครับ ก็มีแทรกด้วยคิ้วโครเมียมใส่เข้ามานะครับ ส่วนของไฟท้ายเองนะครับ ก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับไฟหน้านะครับ ก็มีในส่วนของตัวไฟ tube นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับตัว daytime นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว ใหญ่โตเช่นกันนะครับในส่วนของไฟท้ายแล้วก็มีไฟถอยหลังนะครับก็เป็น LED ไฟเบรกดวงที่ 3 ต้องบอกว่าใหญ่มากลากเข้าไปก็จะกินกระจกแทบจะหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีอยู่ในสปอยเลอร์นะครับแล้วก็สปอยเลอร์เขาก็มีการเจาะรูลมนะครับเพื่อระบายฝุ่นที่ กระจกหลังต่อจากสปอยเลอร์นะครับก็ให้เสาอากาศมาเป็น shark fin นะครับยี่ห้อเองนะครับก็ใหญ่โตนะครับก็คือ Haval นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือตัวGreat Wall Motor เองนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับก็คือ Jolion แต่จริงๆถ้าอธิบายก็คือตัวเขาเองในชื่อนี้ก็มาจากคำว่า Joy Lion นะครับพอมารวมกันก็กลายเป็น Jolion โอ้ นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลัง ความกว้างขวางของเขานะครับก็อยู่ประมาณ200ก็คือยังไม่ได้พับเบาะนะก็อยู่ประมาณ260ลิตรนะครับโดยประมาณแต่พอพับเบาะไปแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณ 1,000 กับอีกประมาณ69ลิตรโดยประมาณนะครับก็จะได้โอ้โหพื้นที่ที่กว้างขวางมากขึ้นครับจัดใส่ของอะไรต่างๆได้มากขึ้นนี่ก็คือภายนอกของเจ้า Jolion ครับน่าสนใจไหมครับเดี๋ยวเราก็ไปดูภายในกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับรวมถึงการขับขี่นะครับของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับกับเส้นทางที่ทาง Great Wall Motor จัดไว้ให้นะครับกรุงเทพเขาใหญ่ไปกลับประมาณ300กิโลรวมถึง station ต่างๆนะครับโอ้โหมากมายเลยเพื่อทดสอบระบบของเจ้า Jolion นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ไปทดสอบ station ต่างๆก่อนนะครับว่าเจ้า Jolion เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในแล้วก็ทดลองขับกันไป station ต่างๆกันก่อนครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ มา station นะครับที่ทาง Great Wall Motor เขาจัดไว้ให้นะครับแล้วเราก็มีเป็น instructor ประจำสนามนะครับที่จะนำพาเราไป station ต่างๆแล้วก็บอก trick นะครับแล้วก็
ครับผม
ในแต่ละ station ว่าต้องทำยังไงบ้างครับผม
ได้ครับผมแต่ station แรกนะครับเดี๋ยวเชิญเลยแต่เราวนเข้าไป station แรกเลย
ครับผม
นะครับ station แรกก็คือจะเป็นตัวทดสอบอัตราเร่ง
ครับ
นะครับก็อาจจะมี จุดให้ลองเบรกดูให้ดูเรื่องของระยะเบรกด้วย
อือฮึ ครับผม
ครับลองกระทืบเบรกแรงดู
อือฮึ
นะครับ station ต่อไปก็จะเป็นตัวของเรื่องของ slalom นะครับ
ครับผม
ลองดูคันเร่ง
ก็คือต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่อเนื่องเลยครับแต่อาจจะต้องรอ marshal นิดนึงโอเคตอนนี้รถโล่งแล้วเริ่มขวาก่อนนะครับ
ครับผม
พร้อมแล้วเชิญได้เลย โอเคครับผม
อันนี้ก็คือในส่วนของความแม่นยำของพวงมาลัยนะครับ
โอเคครับสวยครับ ก็ station นี้ก็จะเป็นตัวของ Adaptive Cruise Control นะครับ
ครับ
วิธีการเปิดใช้งานก็อยู่ตรงพวงมาลัยด้านขวา
ครับ
นะครับ ถ้าเรากดเซตความเร็วที่ตอนจอดอยู่นิ่งครับ ความเร็วจะขึ้นเป็น 30 ให้ทันที ตรงนี้ครับทันที
อ่าฮะ
แล้วเราก็กดเซตข้างล่าง ครับผม
อ๋ออันนี้รถก็เบรกให้ด้วย
โอเคครับผมเจอเลย
เบรกถึงศูนย์
ถึงศูนย์ครับ แล้วก็
อ่าฮะ
ไปต่อ
มันจะได้ประมาณกี่วิอะครับ
หน่วงประมาณ3วิครับผม
หน่วงประมาณ3วิ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง station ก็จะเป็นในการทดสอบ
การถอยจอดเป็น auto parking ครับผมถอยจอดอัตโนมัติ
อือฮึ เพราะต้องบอกว่าจริงๆระบบต่างๆนี้ก็ยกมาจาก H6 กันหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มันจริงๆมันจอดเฉียงได้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ จอดได้ครับแต่วันนี้ไม่มีใช่ครับ
อ๋อจอดเฉียงด้วยอืม
แต่จะไม่มีถอยออกจากตัวของทางตันเหมือน H6 เขา
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้50 เมตรสุดท้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เรา
สมมุติถ้าเราจะต้องการหาที่จอดรถนะครับ เราสามารถกด
ครับผม
ตัวปุ่ม Auto Parking ได้เลยนะครับ เป็นปุ่มนี้
ก็กดได้เลยใช่ไหมรถไหลอยู่ก็กดได้
ครับผม ใช่ครับ
อ่า
กำลังค้นหาที่จอดรถทางด้านขวาเลี้ยวซ้ายเพื่อเปลี่ยนเป็นการค้นหาที่จอดรถทางด้านซ้าย
กำลังค้นหาอยู่นะครับเราก็ ช้าๆดู
แต่อันนี้มันก็โอเคนะแต่ผมว่าตัว H6 ใช้ง่ายกว่า เพราะ H6 กดทีเดียวมันจัดการได้หมดเลยนี่ต้องเรามันต้องมากดค้างกดอะไร
มากดยืนยันนู่นนี่ใช่ไหมครับ
อือฮึอือฮึ
แต่สมมติถ้าแรกๆอะครับที่ใช้อะเขาอาจจะเสียวๆหน่อยแต่ว่าสมมุติถ้าเราคลาย
ยัง อือฮึ
โปรดปลดเบรก
ออกจากเบรก เท้าออกจากเบรกเมื่อไหร่
กำลังจอดรถ
ระบบก็ทำงานต่อ
ก็ทำงานต่ออ๋อ
อัตโนมัติ โปรดทราบพร้อม
ก็สมมุติถ้าเราเขาจอดให้เราเสร็จปุ๊บ ตัวของเกียร์ก็จะเป็น parking ให้นะครับเบรกมือไฟฟ้า
อ๋อเข้าพีให้เลยอือฮึอือฮึ
ขึ้นให้ด้วยนะครับผม
อือฮึ
ก็สมมุติถ้าอยากจะให้เขาออก ก็สามารถให้เขาออกได้
กรุณาเลือกวิธีการ เส้นทางไม่มีสิ่งกีดขวาง
แต่ข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีสิ่งกีดขวางเขา
โปรดออกจากที่จอด
อืม
ปลดออกจากที่จอดรถด้วยตัวเอง
รถด้วยตนเอง กำลังจอดรถอัตโนมัติ โปรดทราบพร้อมที่จะเบรกได้ตลอดเวลา
พร้อมที่จะเบรกตลอดเวลา เฮ้ยถ้าเป็นเราเองน่าจะโยกอีกรอบหนึ่ง
จริงๆแล้วที่บอกว่าเหมาะกับสาวๆอันเนี้ยผมว่าเหมาะ
อือหือดูดูดู เฮ้ย ถ้าเราเองน่าจะมี 2-3 รอบ
แล้วก็ตรงด้วย ใช่ครับเนี่ยเสร็จสิ้นแล้ว
การจอดรถอัตโนมัติ
ตรงด้วยอยู่ใน center กลาง
โปรด
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ภายในเจ้า Jolion แล้วนะครับแน่ต้องเน้นๆหน่อยเพราะ ต้องบอกว่าชื่อรุ่นของเขานี่มีคนเรียกหลากหลายชื่อมากจริงๆนะครับแต่ชื่อจริงๆเขาก็คือ Jolion นะครับ แล้วก็ผมอยู่ภายในแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงผมขอถอดแมสแล้วกันนะครับเพราะว่ามันการพูดคุยจะได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะผมอยู่คนเดียวด้วย การตกแต่งนะครับการออกแบบภายในผมว่า ดูสวยงามนะดูสวยงามแล้วก็ในการใช้วัสดุ ต่างๆนะครับก็ดูดีใช้ได้นะครับวัสดุที่เขาใช้อย่างเงี้ยครับจะเห็นกันง่ายๆเลย ว่าในส่วนของคอนโซลต่างๆหรือว่าจุดที่เขาใช้กันนะครับก็จะมีนี่ เป็นวัสดุขึ้นรูปนะครับวัสดุสังเคราะห์นะครับก็เป็นไฟเบอร์นะครับแล้วก็มีนะอีก2วัสดุนะครับเป็นสีทองแล้วก็สีเงินนะครับอีกวัสดุหนึ่งนะครับก็ในส่วนของกระจกการปรับกระจกนี่ก็เป็นวัสดุสังเคราะห์เหมือนกัน ก็ทำเป็นคล้ายๆเป็นลายไม้นะครับแล้วก็รวมถึงเป็นหนัง นะครับหนัง soft touch นะครับแล้วก็เดินด้ายที่เป็นสีทอง อีกสีหนึ่งนะครับ ส่วนเบาะก็เช่นกันนะครับดำครีม นะครับแล้วก็เดินด้ายเป็นสีทองทั้งหมดนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น คร่าวๆนะครับในส่วนที่ผมแรกเข้ามามองมาเห็นนะว่าวัสดุเขามีอะไรบ้างนะครับก็ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะของ3ก้านนะครับ ก็จะคล้ายๆกับรุ่นพี่เขาก็อย่างตัว H6 นะครับก็เป็น3ก้านแล้วก็ มี multifunction การใช้งานก็ไม่ได้ง่ายอาจจะมีงงๆนิดนึงนะครับก็คือด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานของมัลติมีเดียของหน้าจอนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของควบคุม Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็ควบคุมหน้าจอเรือนไมล์แต่การใช้งานหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยสับสนเพราะเมื่อกี้ผมก็หาอยู่นานนะครับก็พยายามกดเอ๊ะทำไมหน้าจอเรือนไมล์มันปรับ ไปดูอย่างอื่นไม่ได้ดู Average ไม่ได้หรือต้องกดปุ่มโอเคค้างไว้จนมีตัวหนังสือขึ้นนะครับหรือ เราต้องไปปิดระบบ Lane Assist หรือLane Departure ออกนะครับเพื่อจะควบคุมตรงหน้าจอเรือนไมล์ได้ง่ายขึ้นก็เอาหน้าจอที่เห็นอยู่นะครับตอนนี้ก็คือด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของการใช้ไฟแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ การเหยียบเนี่ยใช้ไป 11% 20% คืออยู่ที่เราเหยียบคันเร่งนะครับก็จะขึ้นมาเป็นตามเปอร์เซ็นต์เอานะครับด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของกิโล นะครับว่าความเร็วอยู่เท่าไหร่ตอนนี้อยู่ประมาณ 97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนด้านขวาก็เป็นน้ำมันครับด้านซ้ายก็เป็นความร้อนของหม้อน้ำนะครับในส่วนของคอนโซลกลางนะครับก็จะมีจอมัลติมีเดียนะครับขนาด 12.3 นิ้วก็การทำงานก็ควบคุมระบบของรถต้องบอกว่าของรถเกือบทั้งหมดเลยแต่ก็คือพอมาอยู่บนหน้าจอทั้งหมดเนี่ยในการใช้งานก็อาจจะยากลำบากนิดนึงต้องมาหาปิดนึกว่าจะมีปุ่มที่แบบว่าให้ปิดได้ง่ายๆกว่านี้นะครับรวมถึงแอร์ เองไม่มีปุ่มแยกมานะมีแต่แค่เปิดปิดนะครับมี AC แล้วก็ระบบหมุนเวียนของลมแอร์ในรถมีเปิดปิดของกล้องนะครับเลื่อนลงมาก็จะเป็นwireless charging นะครับง่ายสะดวกนะครับไม่ต้องต่อสายนะครับก็วางปุ๊บก็ชาร์จเลยแต่ต้องมาเปิดปิด ที่หน้าจอ 12 นิ้วนี้เช่นกันนะครับไปในส่วนของด้านหลังมีแอร์หลังมาให้นะครับแล้วก็มีช่องชาร์จไฟ USB มาให้ 2 ช่องมีน่าจะเป็น ในส่วนของ SS แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือน่าจะเป็นโทรฉุกเฉินกดปุ๊บ ก็จะโทรฉุกเฉินให้เราเลยเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุนะครับจะมีช่อง USB อีกช่องหนึ่งนะครับก็มีไฟกระแสไฟออกมาก็เสียบกล้องหน้าก็ไม่ต้องเดินสายระโยงระยางกันนะครับก็มีที่เปิดปิด Panoramic Sunroof นะครับ ต้องบอกว่าเขามี AI มาให้นะครับก็คือระบบ เขาเรียกว่าอะไรคำสั่งเสียงต่างๆนานาแล้วก็ในส่วนของโปรแกรมเองนะครับที่เป็นโฟต้านะครับก็สามารถอัปเดตอัตโนมัติแล้วก็สามารถต้องบอกว่าเหมือนเรียนรู้กับเจ้าของรถนะครับก็คือจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้มันใช้งานขึ้นง่ายเรื่อยๆนะครับสวัสดีฮาวาว
สวัสดีค่ะ
เปิดหน้าต่างฝั่งคนขับ
คุณขับรถค่อนข้างเร็ว ฉันจะเปิดบริเวณคนขับเล็กน้อย
มันเปิดให้ไม่เยอะเพราะว่าเราขับรถ มีความเร็วเกิน 80 หรือเกินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่ระบบมันตั้งไว้นะครับสวัสดีฮาวาว
ค่ะ ฉันฟังอยู่
ปิดหน้าต่างฝั่งคนขับ
บริเวณคนขับปิดแล้ว
ครับเดี๋ยวเรามาที่การขับขี่กันบ้างนะครับก็ในส่วนของเจ้า Jolion นะครับที่ใส่เครื่องยนต์มาก็คือเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ ผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็ทำให้รีดแรงม้าออกมาได้ 190 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดนะครับได้ที่ 375 นิวตันเมตรครับโหก็ต้องบอกว่า ให้แรงบิดได้สูงพอสมควรนะก็เนื่องจากน่าจะมาจากในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเองนะครับผนวกกับ เกียร์นะครับที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วก็เขา ก็เรียกว่าคิดพัฒนาขึ้นมาเองนะครับในระบบ DHT เป็นระบบที่ทาง Great Wall Motor นะครับเขาคิดค้นขึ้นมาเองนะครับก็เป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นแหละนะครับแต่ เป็นการแยก เกียร์ ชุดเกียร์ออกมาเป็น2ตัวตัวหนึ่งควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้าเลยตัวหนึ่งควบคุมเครื่องยนต์เลยนะครับแต่การใช้งานก็จะมีสมองกล สมองกลครับมาควบคุมอีกทีหนึ่งอยู่ที่ว่าตอนนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเกียร์มอเตอร์ไฟฟ้าก็ทำงานพอมาเครื่องยนต์ทำงานเกียร์ของเครื่องยนต์ที่เป็นสันดาปก็ทำงานนะมันก็จะเป็นการสลับเกียร์โดยอัตโนมัติเราก็มาดูที่ส่วนอื่นบ้างนะครับในการขับขี่นะครับก็เขาก็จะมีโหมดมาให้นะครับก็โหมดการขับขี่ก็จะมีมาตรฐานสปอร์ตประหยัด แล้วก็ หิมะ นะครับ ก็ในแต่ละส่วนก็จะมีการใช้งานแตกต่างกันไปนี้จะเป็นมาตรฐานนะครับ ปึ๊บผมจะเปลี่ยนเป็นสปอร์ต รู้สึกได้ว่ารถพุ่งมากขึ้นคันเร่งผมเหยียบเท่าเดิมแล้วผมยังไม่ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มเติมเลยนะ ประหยัด ปึ๊บลดหน่วงลง แต่โหมดหิมะอันนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะใช้สำหรับการหมุนของล้อต่างๆในการช่วยขับขี่หรือการในการออกตัวในพื้นที่ที่ถนนลื่นต้องบอกว่าทำงานได้ดีนะเรียกได้มาทันใจในช่วงต้นนะครับเนื่องจากก็แรงบิดที่เขาให้มานะทำให้ ต้องบอกว่าการเร่งแซงอ่ะมันมาได้เร็วเร็วตามเรารู้สึกเลยดีกว่าแต่มีนิดนึงก็ในส่วนพอความเร็วขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับก็จะการทำงานก็จะเริ่มช้าแล้วก็เนื่องจากอาจจะ ตัดจากมอเตอร์ไฟฟ้ามาเป็นเครื่องยนต์นะครับมันก็เลยทำให้ความเร็ว มันก็เลยค่อยๆเพิ่มขึ้นไม่ได้ปูดปลาดเหมือนตอนแรกที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าในการช่วยในการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็มาที่สิ่งสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับก็อันดับแรกเลยก็ในส่วนของถุงลมนิรภัยนะครับก็ให้มาทั้งหมด6ตำแหน่งนะครับแล้วก็ lane keeping นะครับรักษาให้อยู่ในเลนนะครับ lane departure นะครับต่างๆนะครับแล้วก็ blind spot นะครับเตือนการชนด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์คนมอเตอร์ไซค์จักรยานสามารถเตือนได้หมดนะครับแล้วก็มีการเบรกให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังเองก็มีเรดาร์เวลาถอยหลังออกก็คือมีรถที่ผ่านไปผ่านมาก็ เตือนเรานะครับรวมถึง เปิดประตู ออกไปนะครับก็ถ้ามีรถผ่านมาหรือ มาใกล้เราก็จะมีการเตือนเช่นกัน นะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยมาตรฐานต่างๆก็ใส่ให้มาครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็น ABS EBD BA ต่างๆมีให้ครบหมด นะครับและนี่ครับก็คือระบบความปลอดภัยนะครับที่ทาง Great Wall Motor นะครับใส่มาให้เจ้า Jolion นะครับก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โห รุ่นพี่เป็นยังไงนะครับเจ้า Haval H6 รุ่นน้องนะครับเจ้า Haval Jolion นะครับใส่มา ตามๆกันเลยนะครับก็แค่มีตัดบางอย่างออกไปเท่านั้นเองนะครับ เป็นยังไงครับน่าสนใจไหม แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ท้ายรายการว่า เราเนี่ยทดสอบอัตราสิ้นเปลืองแล้วเนี่ยจะใกล้เคียงกับทางโรงงานเขาเคลมมาไหม เดี๋ยวเราไปดูกันท้ายรายการครับไป ครับเป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Haval Jolion นะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็มาพูดถึงทั้งภายนอกภายในนะครับ แล้วก็การขับขี่นะครับ ส่วนตัวผมเองก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้ 1 คันนะครับ เพราะเนื่องจากนะครับ ก็เป็นรถที่เป็น HYBRID นะครับ ก็มีการผสมผสานทั้งเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็ทำให้อัตราสิ้นเปลืองเนี่ย ในการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ถูกลงนะครับ แต่วันนี้นะครับในการเดินทางมาวันนี้ประมาณ 150 กิโล เราใช้อัตราสิ้นเปลืองไปอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตร จะบอกนะครับว่ามันน้อย แต่จริงๆก็ไม่ได้น้อยหรอกครับ ก็ถือว่ากำลังดี เพราะในการขับขี่มาวันนี้แม้จะ 150 กิโลก็จริงนะครับ แต่เราทั้งเค้นนะครับ ทั้งขยี้คันเร่งมาตลอดทางเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Great Wall Motor เอง หรือว่าศูนย์บริการของ Great Wall Motor นะครับ มากมายนะครับ ทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมรายการคอคนรักรถ Carlover Review นะครับได้ทาง Facebook Fanpage คอคนรักรถ Carlover นะครับ ช่องทางที่ 2 ครับติดตามย้อนหลังในทาง YouTube คอคนรักรถนะครับ และช่องทางสุดท้ายนะครับ ติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ www.carvariety.com ครับ และทิ้งท้ายฝากไว้นิดนึงครับ ดูทีวี 5 HD1 นะครับ กด 5 ได้เลยครับ ไม่ต้องไปกด 1 กันอีกแล้วนะครับ กด 5 ได้นะครับต่อวันนี้ครับต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ